สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน คลิปนี้มาพบกับบ้านทรงไทยสวยๆสองหลัง พร้อมกิจการเนื้อที่ หก ไร่ หก ตารางวา ในราคา แปดสิบ ล้านบาท โอนคนละครึ่ง พิกัด ตำบลหนองแก๋ว อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ลักษณะและที่ตั้งบ้าน ที่ดินบ้านเป็นโฉนดครุฑแดง สี่แปลงติดกัน รูปร่างที่ดินคล้ายรูปตัวอักษรกอไก่ หน้ากว้างติดถนนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ลึกประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมตร สิ่งปลูกสร้างประกอบด้วย หนึ่ง บ้านเรือนไทย กาแล ไม้สักทั้งหลัง สองชั้นจำนวนหนึ่งหลัง ขนาด สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง บ้านเรือนไทยประยุกต์ สองชั้นจำนวนหนึ่งหลัง ขนาด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สาม ศาลาโบราณ เสา สี่สิบห้า ต้นจำนวนหนึ่งหลัง สี่ อาคารออฟฟิศและโชว์รูม ชั้นเดียวหนึ่งหลัง ห้า อาคารโชว์รูม สินค้าขนาด สิบแปดคูณยี่สิบสี่ เมตรจำนวนหนึ่งหลัง โกดังสินค้าจำนวนสามหลัง เจ็ด อาคารเก็บของจำนวนหนึ่งหลัง แปด อาคารสำหรับทาสีสินค้าจำนวนหนึ่งหลัง เก้า อาคารโรงครัวจำนวนหนึ่งหลัง และ สิบ ยุ้งข้าวโบราณจำนวนหนึ่งหลัง สถานที่ใกล้เคียง อุทยานหลวงราชพฤกษ์เพียง เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เพียง สิบสอง กิโลเมตร ศูนย์การค้าเมย่า สิบห้า กิโลเมตร สถานีรถไฟนครเชียงใหม่ สิบแปด กิโลเมตร สถานีขนส่งผู้โดยสารอาเขตเชียงใหม่เพียง สิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น และศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น เอฟ ซี ท่านใดหรือนายทุนท่านใดสนใจเป็นเจ้าของบ้านทรงไทยสวยๆจำนวนสองหลังพร้อมกิจการร้านลานนาไทยแอนติคที่ใหญ่ที่สุดในบ้านถวายเพื่อต่อยอดทางธุรกิจเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ในการดำเนินการธุรกิจด้านการท่องเที่ยวหรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไรจะดีมากๆเลยครับ ติดต่อโทรด่วน ศูนย์ เก้า สี่ หกโทรสี่ แปด ห้า ห้า แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ อรุณศักดิ์ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ท่านจะได้พบกับที่ดินทำเลดีๆบ้านสวยๆ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ